คำว่าเงินกงสีผิดวัตถุประสงค์คืออะไร ต้องมองอย่างนี้ก่อน เงินกงสีอ่ะส่วนใหญ่เลย มักจะหยิบออกมาจากธุรกิจ โดยในงบการเงินจะบันทึกว่าเป็นเงินกรรมการกู้ยืมออกไป เงินที่คุณพ่อคุณแม่หยิบออกมา หรือในบัญชีนอกระบบเข้าบัญคุณพ่อคุณแม่ ความจริงแล้วอ่ะมันคือเงินหมุนเวียนในกิจการ คุณจะเอาไปได้เฉพาะกำไรนะครับ อย่างมากสุดอ่ะหยิบไม่ได้เฉพาะกำไร เพราะมันจะต้องมีเงินที่ต้องเอาไว้สำรองสินค้า ซื้อหมุนเวียนจ่ายเผื่อนู่นนี่นั่น แต่คุณหยิบออกไปเกินจากส่วนที่กำไร แล้วเงินที่เอาไปใช้ทำอะไรรู้ไหมฮะ ลูกขอซื้อรถ ลูกท่องเที่ยว ลูกใช้จ่ายซื้อนาฬิกา ซื้อบ้านยืม โดยที่เราไม่ได้ทำบัญชีรับจ่าย มันเกิดจากการใช้เงินปนกัน เบื้องต้นเลยเนี่ยคงจะต้องแก้ที่การแยกเงินกิจการกับเงินกงสี หลายๆ ครอบครัวพอคุณพ่อคุณแม่ไป ธุรกิจติดชะงักเลย หยุดกิจการแบบลูกหลานต้องกู้หนี้ยืมสินทั้งๆที่คุณพ่อคุณแม่มีเงินมหาศาลนะ เกิดจากอะไรอยากรู้ไหมครับ มันเกิดจากว่าเงินกิจการเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเหลือไม่เยอะเบิกไปหมดอยู่ในบัญชีคุณพ่อ คุณพ่อเสียชีวิตครับ เงินสดเบิกออกมาไม่ได้ ต้องตั้งผู้จัดการมรดกอยู่ แล้วก่อนจะตั้งผู้จัดการมรดกเสร็จเนี่ยเดือน 2 เดือน 3 เดือน ก็ถามว่า 3 เดือน cash flow ในการหมุนเงินของธุรกิจเนี่ยมหาศาลไม่มีใครวางแผนไม่มีใครคิดไว้เลย แกะตรงนี้วางแผนเซตระบบทำหลักฐานให้ชัด แล้ววางแผนสืบทอดทายาทกิจการไอ้เงินกงสีใช้ผิดประเภท กลับมาวางระบบใช้ให้ถูกประเภท ผมว่านะ ความคุ้มค่ามันจะเกิดมากมาย พี่น้องจะรักกัน ความชัดเจนของการทุ่มเททำธุรกิจของทายาทและมรดก และสิ่งที่ให้สิ่งที่เอาไปสิ่งที่ทายาทมีอยู่ของฉันหรือเปล่า จัดการวางแผนเรื่องเงินกงสีกัน เพื่อการสืบทอดทายาทกิจการที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง และมีอีกหลาย ๆ เรื่องที่เรายังไม่ได้คุยสำหรับการสืบทอดทายาทกิจการที่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อศูนย์ส่งเสริมทายาทกิจการปรึกษาขอคำแนะนำได้ ว่าท่านจะวางแผนการสืบทอดทายาทกิจการอย่างไร ฟรี แล้วพบกันในงานสัมมนาเร็ว ๆ นี้นะครับ
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ร่วมเรียนรู้การบริหารทรัพย์สินครอบครัว ฟรี ในสัมมนาออนไลน์ ด่วนจำนวนจำกัด พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์ หรือกดตามลูกศรนี้ได้เลย